ปัจจุบัน ส่วนแบ่งการตลาดของค่ายมือถือครับก็มีอยู่ 3 เครือข่าย หลักนะครับในประเทศไทยนะครับ เบอร์ 1 ตอนนี้ก็คือ AIS นะครับเบอร์ 2 ก็ TrueMove H แล้วก็เบอร์ 3 ก็คือ DTAC นะครับซึ่ง แต่ละค่ายก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับ ออกโปรโมชั่นกันนะครับใช้งบการตลาดกันอย่าง เต็มที่นะครับเพื่อจะแย่งชิงกันส่วนแบ่งการตลาด นะฮะแต่วันนี้ครับ Top Up Tourist เรา ก็ เล็งเห็นว่าสมาชิกทุกคนนะครับ ของ Top Up Tourist เนี่ยครับก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือกัน นะฮะซึ่งเรามี เครือข่าย ของสมาชิกจำนวนมาก นะครับซึ่งเมื่อเราได้ไป ดีลกับเครือข่ายมือถือ เครือข่ายหนึ่งนะครับ ก็คือ True นั่นเองนะครับปรากฏว่า True เองก็อยากจะให้ สมาชิกของ Top Up Tourist ของเราทุกคนนะครับ มาใช้เครือข่าย True นะก็เลยเกิดข้อตกลงกันนะครับ Top Up Tourist ก็จะนำเสนอ เครือข่าย True ให้กับสมาชิกของ Top Up Tourist ของเราทุกคนได้ใช้กันนะครับแต่สิ่งที่ Top Up Tourist จะต้องพิจารณาก็คือเครือข่ายที่ Top Up Tourist จะแนะนำให้สมาชิกใช้นั้นนะครับก็จะต้องเป็นเครือข่ายที่ มีคุณภาพดีจริงๆนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าเครือข่ายที่ Top Up Tourist นำไป เสนอนะครับหรือโปรโมทให้สมาชิกใช้เนี่ยมันไม่ดีเนี่ยครับ แน่นอนครับปัญหามันก็จะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ Top Up Tourist จึงไปค้น ข้อมูลนะครับแล้วเราก็ได้ค้นพบว่า เครือข่าย True เนี่ยนะครับเป็นเครือข่ายที่ เหมาะสมที่จะให้สมาชิกของเราเนี่ยได้ใช้กัน ตามข้อมูลที่เราได้มาดังนี้นะครับ True เขาได้รางวัลนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ของการที่เป็นผู้ให้บริการที่มีเครือข่ายประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในระดับเอเชียแปซิฟิกเลยนะซึ่งประกอบไปด้วย 19 ประเทศนะครับซึ่ง True เนี่ยเขาได้รางวัลมาติดต่อกัน 4 ปีซ้อนเลยครับตั้งแต่ปี 16 17 18 แล้วก็ปี 19 ซึ่งปีปัจจุบันนี้นะครับ และ True ยังได้รางวัลการันตีนะครับถึง 13 รางวัลนะครับในฐานะที่เป็นเครือข่ายที่มีมาตรฐานระดับโลกแล้วก็มีบริการระดับสากลครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เองนะครับก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเราจะไปแนะนำให้กับสมาชิกเราใช้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับแต่นี่คือมันมีหลักฐานชัดเจนครับและที่สำคัญมากกว่านั้นครับสำหรับในเมืองไทยครับก็ได้มีการทดสอบนะฮะ คุณภาพของเครือข่ายนะครับของ 3 เครือข่าย นะฮะหลักๆในเมืองไทยครับ ปรากฏว่านะฮะ True นะครับได้คะแนนสูงสุดนะครับ 50,000 กว่าคะแนนในขณะที่อีก 2 เครือข่ายนะฮะได้รางวัลเพียงแค่ 40,000 กว่าคะแนนครับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นตัวยืนยันว่าการที่เราจะแนะนำอะไรก็แล้วแต่ให้กับสมาชิกของ Top Up Tourist ได้ใช้ครับ สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีหลักฐานยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรครับ ซึ่งนอกจากคุณภาพแล้วนะครับ ราคาก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เป็นตัวกำหนดนะที่เราใช้ในการพิจารณานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ True ให้โปรโมชั่นกับสมาชิก Top Up Tourist นะฮะมาด้วยกัน 2 โปรโมชั่นครับ ซึ่งถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่มันว้าวจริง ๆ เลยนะครับ เราไปดูเลยครับว่าโปรโมชั่นที่ True ให้กับสมาชิก Top Up Tourist นั้นนะครับ เป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับสำหรับโปรโมชั่นแรกครับ ชื่อว่า โปรเป็นต่อครับ ซึ่งโปรนี้นะครับ เป็นโปรแบบรายเดือน เล่นอินเทอร์เน็ต ความเร็ว 4 เมกะบิต per sec เล่นได้ไม่อั้นเลยนะครับ ซึ่งผมได้ลองวัด speed จริง ๆ ดูแล้วนะครับ ปรากฏว่า สามารถวัดได้มากถึง 90 เมกะบิต per sec เลยครับ แสดงว่า True เองนะปล่อย speed ออกมาแบบสูงสุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในสเปคจะเขียนว่า 4 เมกะบิต per sec ก็จริง แต่เวลาเราเล่นจริงแล้วนะครับ เรา test speed ดูมันได้มากกว่านั้นทำให้เราเล่นแล้วไม่สะดุดเลย ไม่มีอาการเน็ตหมุนหมุนอีกต่อไปเลยนะครับ และก็ที่สำคัญคือเล่นแบบไม่อั้นครับ ซึ่งพูดง่ายๆว่านี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งหารหัส Wi-Fi จากร้านกาแฟจากโรงแรมที่ไหนอีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่ไหนเราสามารถเล่นเน็ตได้ไม่มีวันหมดครับ อันนี้มันคือสุดยอดจริง ๆ เลยครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือครับ โปรนี้ก็คือสามารถที่จะโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเลยครับ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลย โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนี่ พูดง่าย ๆ ครับ คนใช้มือถือนะครับ เล่นเน็ต speed สูงสุดไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นเนี่ย มันสุดยอดแล้วครับ และที่สำคัญก็คือราคาครับ โอ้โห มันว้าวมาก ๆ เลยครับ เดือนหนึ่งเพียงแค่ 279 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่ง279 บาทนะครับเขากำหนดที่ 30 วันนะครับ เพราะบางเดือนมันมี 31 วัน บางเดือนมันมี 28 วัน 29 วันนะครับ ค่าเฉลี่ยครับของทุกเครือข่ายทุกโอเปอเรเตอร์จะเหมือนกันคือ 30 วันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโปรแบบรายเดือนนะครับ พูดง่ายๆว่า โอ้โห เล่นกันแบบประเภทสุดๆนะครับ แล้วก็โปรนี้หาซื้อข้างนอกไม่มีครับ มีที่สมาชิก Top Up Tourist เท่านั้นนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ได้ใช้โปรแบบนี้นะครับ แล้วก็ซื้อผ่านระบบ ITS ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนอีกโปรหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโปร VIP ครับ อันนี้เป็นโปรแบบรายปี เล่นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นเหมือนกัน แต่นี่เป็นโปรแบบรายปีครับ จ่ายเพียงแค่ 2,150 บาทต่อ 365 วันนะครับ อันนี้รวมค่าจัดส่งซิมถึงบ้านเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้สะดวกสบายครับ ไม่ต้องมายุ่งยากวุ่นวายกับการต่อโปรในแต่ละเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับบางท่าน จ่ายครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใช้กันไป 1 ปียาวๆเลย ซึ่งโปรนี้นะครับก็จะต้องสั่งซิม ซึ่งซิมจะส่งไปให้ถึงบ้านนะครับ ภายใน 1 สัปดาห์ 2 โปรนี้เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ท่านก็มีสิทธิ์จะเลือกใช้โปรใดโปรหนึ่งก็ได้นะหรืออยากจะใช้ทั้ง 2 โปรเลยก็ได้ โปรดีๆ แบบนี้นอกจากตัวท่านเองที่ต้องการจะใช้แล้วครับ ท่าน นึกถึงใครบ้างครับ อยากจะแนะนำโปรดีๆ แบบเนี้ย ให้ใครได้ใช้ครับ คนเราเวลามีอะไรดีๆ แล้วเรามักจะนึกถึงคนที่เรารัก นึกถึงญาติพี่น้องจริงไหมครับ ท่านก็สามารถที่เอาโปรดีๆ แบบนี้นะครับ ไปแนะนำให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่ท่านรักได้ครับ แต่สำหรับ Top Up to List เราไม่อนุญาตให้ท่านเอาโปรนี้ไปขาย หรือเอาไปแนะนำให้กับคนที่ไม่รู้จัก เราให้ท่านแนะนำเฉพาะคนที่ท่านรู้จักเท่านั้นนะครับ เราจึงมีกฎว่าสมาชิกหนึ่งท่านสามารถที่จะไปแนะนำโปรดีๆ แบบเนี้ยให้กับญาติพี่น้องได้ 10 คนครับ ซึ่งเรา มีระบบที่จะให้ทุกท่านนั้นนะครับ นอกจากที่ได้ใช้โปรในราคาประหยัดแล้ว ท่านยังจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ด้วยครับ ท่านจะสามารถนำโปรนี้ไปแนะนำให้คนที่ท่านรู้จักเนี่ย10 คนครับกำหนดเวลา 30 วันครับ นะเมื่อท่านนำโปรนี้ไปแนะนำให้กับคนที่ท่านรัก คนที่ท่านรู้จักภายในเวลา 30 วันแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ผมจะอธิบายให้กับทุกท่านได้ฟัง ดังต่อไปนี้ครับ ระบบที่จะช่วยให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนั้นนะครับ ชื่อว่า Top Up Power ครับ ระบบ Top Up Power นั้นนะครับ เพียงแค่ทุกคนทำความเข้าใจ และ ทำซ้ำเหมือนเหมือนกันเท่านั้นเองครับ ทุกคนก็จะสามารถที่จะมีรายได้อย่างมากมายมหาศาลครับ ในเดือนที่ 1 ครับ ท่านมีการแนะนำคน 10 คนเพื่อที่จะมาให้ใช้โปรโมชั่น เดือนละ 279 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่ 1 ท่านจะมีคนอยู่ในองค์กรทั้งหมด 10 คน คน 10 คนครับในเดือนที่ 2 เขาจะไปทำการแนะนำต่ออีกคนละ 10 คนครับ เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 2 ก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมา 100 คนครับ พอเดือนที่ 3 คน 100 คน ไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน นะครับ ในเดือนที่ 3 ก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 คนครับ พอเดือนที่ 4 คน 1,000 คนไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน ก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมา 10,000 คนครับ พอเดือนที่ 5 คน 10,000 คนไปแนะนำต่ออีกคนละ 10 คน ก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมา 100,000 คนครับ พอเดือนที่ 6 คน 100,000 คนไปแนะนำต่อคนละ 10 คน ก็จะมีคนเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้านคนครับ ภายในเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ คุณสามารถที่จะมีคนในองค์กรทั้งสิ้น 1,111,110 คนครับ นี่คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่เรียกว่า Big Data นะครับ โดยที่ท่านนี่แหละครับ คือเจ้าของเครือข่ายหรือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของฐานข้อมูล ที่เกิดจากท่านไปแนะนำคนเริ่มต้นเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับ และ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ คน 1 ล้านคน ภายใต้ลิขสิทธิ์ของท่านครับ เขาใช้โทรศัพท์มือถือ และเขาก็จ่ายค่าบริการนะครับ เดือนละ 279 บาท เมื่อเขาจ่ายค่าบริการผ่านระบบ ITS ระบบ ITS ครับ จะคำนวณส่วนลดและโบนัส กลับมาจ่ายให้กับท่าน คนละ 1 บาทครับ คน 1,111,110 คน ชำระค่าบริการ คนละ 279 บาท ท่านก็จะมีรายได้ 1,111,110 บาทต่อเดือนครับ ท่านจะมีรายได้อย่างเงี้ย ทุกๆเดือนเลยครับ จนกว่าคนเหล่านี้เขาจะเลิกใช้โทรศัพท์มือถือ เป็นยังไงบ้างครับ ระบบ ITS ซึ่งเป็นระบบที่จะสามารถช่วยให้ท่านในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านนะครับ ถึงเดือนละ 1,111,111 บาทต่อเดือน ไม่ธรรมดาเลยจริงไหมครับ แน่นอนครับ ระบบ ITS นั้นนะครับ เป็นระบบที่ Top Up to List ได้ ลงทุนนะครับ ใช้ระยะเวลาในการพัฒนามากกว่า 8 ปีแล้วครับ ท่านไม่มีความจำเป็นที่ต้องนำเงินมาลงทุนในระบบ ITS 10 ล้านร้อยล้านหรือพันล้านครับ ท่านเพียงแค่ ซื้อลิขสิทธิ์ระบบ ITS จากบริษัท Top Up Tourist ครับ ด้วยเงินเพียงแค่หลักพัน หรือหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ ITS ที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการสร้าง Big Data ที่จะไปต่อยอดสร้างธุรกิจของท่าน สร้างรายได้ให้กับท่านอย่างมากมายมหาศาลแล้วครับ และในตอนต่อไป ผมจะอธิบายให้กับท่านได้รับทราบถึงเงื่อนไขในการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในซอฟต์แวร์ระบบ ITS เพื่อที่ท่านจะได้ใช้ระบบ ITS ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับ สวัสดีครับ